รักชอบ Honda ครับ ต้องคันนี้ครับ น่าสนใจ คันนี้ Honda Civic Dimension นะครับ หรือมีรหัสว่า ES ครับ คันนี้ เป็น อีกหนึ่งรุ่นของ Honda Civic ที่ได้รับความนิยม นะครับ แล้วก็เป็น เพียงตัวเดียวในเมืองไทยนะครับ ที่ใช้เครื่องยนต์ 1.7 ลิตรนะครับ เครื่อง 1.7 ลิตร แต่ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาใดๆนะครับ เพราะว่า ทาง Honda เขาก็ อะไรพวกนี้มันมีเติมอยู่ตลอดเวลา เขาไม่ได้ บล็อกนี้มันไม่ได้ทำมาแล้วจะใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ อะไรต่างๆมันก็ยังใช้กันได้ในอีกหลายๆรุ่นนะครับ แล้ว รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่เรียกว่า
อืม
ถือว่า
อืม
ฉีกแนวไปจาก
อืม อืม
พื้นฐานเดิมของ Civic โดยทั่วไปเยอะเลยนะครับ รูปร่างมันจะดู
ชัดเจนมาก ชัดเจน
เพียวๆ บางๆนะครับ เรียกว่าแปลกตากันเลยทีเดียวนะครับ แต่ภายในก็ยังคงกว้างขวางนะครับแล้วก็รูปลักษณ์ดู
อร่อยนะ
โฉบเฉี่ยวนะครับ เจ้าตัวนี้มันคือ
แล้วก็ขายป่ะ
Honda
เปิด
Civic Dimension 1.7 ลิตรครับผมนะฮะ
ขายอยู่เนี่ย
สภาพที่เห็นก็
เออ
เรียบร้อยสะอาดนะฮะ ตกแต่งมา กำลังดีไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ใช้ ทำงานได้ติดต่อธุระได้นะครับ ขับเที่ยวได้นะเป็นรถที่ สามารถใช้งานได้ทุกวันนะครับ ไม่น่าจะสร้างความผิดหวังใดๆให้กับท่านนะครับ พื้นฐานชื่อเสียงของ Honda เขาก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะ คันนี้น่าสนใจนะครับนะ